สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลุงโตจะพาท่านผู้ชมมาดูความเสียหายเกิดจาก ข้าวดีดข้าวเด้ง บริเวณนาข้าวใกล้ๆบ้านของลุงโตนะครับอันนี้เป็นนาข้าวของเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าการแพร่ระบาดหรือว่าการกลายพันธุ์ของข้าว เกิดความเสียหาย แปลงนี้ยืนยันเลยว่าไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับ นี่เป็นแปลงของท่านอดีตผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สามตำบลท่าลาดอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีดูนะครับ โอ้โห แล้วก็แปลงข้างๆกันอีกครับนั่นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่เห็นสีแดงๆนะ ใช่หมดเลยนะครับดูความแตกต่างนะครับข้าวที่ไม่กลายพันธุ์ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้แต่ข้าวที่กลายพันธุ์ก็จะเป็น เอ่อออกดอกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ทั้งแปลงเลยนะครับแปลงนี้ประมาณ สิบกว่าไร่ นะครับสิบกว่าไร่เนี่ย ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวเลยนี่คือความรุนแรงของความเสียหายของ ข้าวดีดข้าวเด้งหรือว่าแถวแถวบ้านลุงโตเขาเรียกว่าข้าวหางนะครับ นี่นะครับ มันกลายพันธุ์หมดเลยนะครับ ทั้งแปลงเลยนะครับเนี่ยทั้งแปลงเลย นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นด้านนี้ด้วยนะครับข้างหลังลุงโตด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะครับนี่เสียหายทั้งแปลงเลย นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาเรื่องนี้เนี่ย ต้องหาทางที่จะแก้ไขแล้วนะครับ สำหรับนาลุงโตเองลุงโตแก้ไขได้แล้วนะครับ เนี่ยนาแปลงติดกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ดูนะครับ โอ้โหน่าสงสารมากเลยเจ้าของนานะครับ ไม่มีข้าวเลยนะครับไม่มีข้าวเลยไม่ต้องเอารถลงมาเกี่ยวเลย นะเพราะว่าเกี่ยวไปมันก็ไม่มีข้าวนะครับมีแต่ข้าวดีดข้าวเด้งทั้งนั้น นะครับ ดูนะครับ ปีนี้ถ้าไม่ ทำการแก้ไขนะครับไม่ เปลี่ยนแปลงสภาพดินไม่ทำการ หมักย่อยสลายนะครับปีหน้าเนี่ยยิ่งจะหนักไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เสียหายยกแปลงเลยนะครับ โอ้โหมันไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะลุงโตจะให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ว่าที่นาของลุงโตกับ ที่นาของเพื่อนบ้านที่ติดกันเป็นยังไงนะครับนี่นี่นี่เนี่ยดูนะครับ เอาละครับ คือ ข้าวดีดปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งไม่ใช่ปัญหาเล็กๆนะครับเป็นปัญหาที่ โอ้แก้ไขยากถ้าเราไม่รู้จักวิธีการแก้ไข แต่ลุงโตโชคดีนะครับลุงโตมีวิธีการแก้ไขแล้วมาดูของลุงโตนะครับเนี่ย ติดกันเลยนะครับคนละฝั่งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ติดกันเลยนะครับเนี่ยครับ ของเราเนี่ยเป็นข้าวนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นหญ้าข้าวดีดข้าวเด้งเห็นไหมครับ นี่คือ สิ่งที่พี่น้องจะต้องตระหนักนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาแบบนี้ รีบหาทางแก้ไขโดยด่วนเลยนะครับลุงโตมีวิธีนะครับปรึกษาลุงโตได้ ว่าลุงโตทำยังไงแล้วก็ใช้อะไร ทำไมถึงสามารถแก้ไขข้าวดีดข้าวเด้งได้แล้วก็ข้าวออกมางามแบบนี้นะครับ อยากให้พี่น้องได้ชมนะครับ เพื่อเป็น แนวทางนะครับในการแก้ไขตอนนี้รู้สึกว่าข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ย จะมีปัญหากันทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่เฉพาะภาคอีสานนะครับภาคกลางก็กำลังระบาด นะเพราะนั้นปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยทำให้เกษตรกรหมดตัวได้เลยนะครับ ลงทุนไปแล้วแทนที่จะได้ เก็บเกี่ยวผลผลิต นะครับนาทั้งแปลงกลายเป็นข้าวดีดข้าวเด้งแบบนี้ เนี่ยครับความเสียหายที่เกิดขึ้นโอ้โห ท่านผู้ชมครับ เนี่ยนาลุงโตเนี่ยไม่มีแล้วนะครับแก้ไขได้อย่างดีเลยนะครับ บอกเลยว่าอย่างดีเลยเนี่ยคอยดูข้าวนะครับ เวลาข้าวออกรวงเนี่ยจะงามมากๆเลยเนี่ยข้าวมีความสมบูรณ์มาก อันนี้คือนาของลุงโตนะครับติดกันนะครับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ยืนยันเลยนะครับว่า ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งนะครับรีบปรึกษากันนะครับหาทางแก้ไข คิดไม่ออกโทรมาหาลุงโตที่ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเนี่ยแบบนี้ นะครับแบบนี้มีปัญหาแบบนี้ ไม่รู้ว่าแปลงนาของท่านผู้ชมจะ มีปัญหาเยอะขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่อยู่ติดกันกับแปลงนาของลุงโตเลยนะครับดูนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมที่เคารพครับ โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยไม่ได้เลยไม่มีข้าวเลยนะครับ เป็นข้าวหางหรือว่าข้าวดีดข้าวเด้งไปหมดเลยหมดทั้งแปลงเลยนะครับ น่าเสียดายนะครับเวลาผ่านไปลงทุนไปแล้วนะครับ เนี่ยข้าวนาปีนะครับ โอ้ถ้านาท่านผู้ชมมีปัญหาแบบนี้นะครับ รีบปรึกษาด่วนๆเลยนะครับ ลุงโตมีวิธีแก้ไขแล้วลุงลุงโตยืนยันนะครับว่ามันได้ผล ถามว่าทำไมถึงกล้ายืนยันว่ามันได้ผลก็มาดูแปลงติดกันของลุงโตสิครับ อันนี้เป็นแปลงนาของลุงโตเองนะครับ นี่นะครับ ได้ผลแน่นอนครับ นี่ครับ ไม่มีเลยข้าวดีดข้าวเด้งหายหมดเลยนะครับจากปีที่แล้วเนี่ย มีข้าวดีดข้าวเด้งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวเลยแต่ปีนี้เนี่ย โอ้งามงามมาก นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับแปลงติดกันนาติดกันทำไมถึงต่างกันขนาดนี้ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับลุงโตการเกษตร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก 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 เก้า ครับผม